สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็ มาทำอาชีพเสริมหลังจาก หมดฤดูฝนแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ ก็ จะเข้าฤดูหนาว ช่วงนี้ก็ เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ เราก็เริ่มจะขายดี เริ่มจะไม่เจอฝนแล้วนะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำการ นี่คืออาชีพเสริมเรา เราเริ่มจะทำแปลงผักแล้วนะเพื่อนๆ ตรงนี้ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าผลผลิตของเราจะ อะไรล่ะ คุ้มหรือเปล่า กับการลงทุนลงแรงนะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ยังไม่เห็นผลผลิตนะเพื่อนๆ ต้องรออีกสักอาทิตย์หนึ่งให้เขาเกิดก่อน ให้เขางอกขึ้นก่อน ตอนนี้เราก็แค่ขุด ขุดแปลงเขาให้ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ เรียกตากดิน ตากดินให้เชื้อราเขาแบบเขาตายเนาะ ให้ดินของเราไม่เป็นเชื้อรา แต่ช่วงนี้ก็ปลูกง่ายๆเพื่อนๆ เพราะว่าหมดฝนใหม่ๆนี่ไม่เหมือนหน้าฝน ถ้าใกล้ๆหน้าฝนนี้ ต้นพืชเราจะจะไม่ได้ผลเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามา ทำงานกันเลยจ้า นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่ น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่ง ช่วงนี้ก็หมดฝนแล้ว เราก็จะทำเสริมๆไปขายพร้อมกับปลาหมึกของเรานะเพื่อนๆ มีเราตอนนี้เราก็จะทำแปลงผัก แปลงผักของเรานี่ก็ขุดเองเลยเพื่อนๆ ไม่มีรถไถมาไถหรอก เพราะว่าที่ของเราอยู่ข้างในเนาะ ที่ก็ไม่ใช่แบบโล่งๆเนาะ รถไถเขายากเราก็ขุดๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้หลายแปลงเลยเพื่อนๆ ช่วงนี้ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีเนาะ ถ้าเรามีที่ดินว่างๆเราก็ปลูกได้นะเพื่อนๆ ค่อยๆปลูกไป ได้วันละร้อยสองร้อยนี่เราก็ดีแล้วแหละ พอได้ค่ากับข้าวเนาะ ตรงนี้ก็หมดฝนแล้ว จะเข้าฤดูหนาวแล้ว วันนี้ก็มีลมแรงด้วยแหละเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ทำได้หลายแปลงแล้วนะ เดี๋ยวรอตากดินสักสองสามวันก่อนเราเริ่มจะปลูกนะเพื่อนๆ อะไรๆก็ไม่แน่นอนเนาะ เราต้องขยันช่วงนี้ รายจ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้น ลูกๆก็โตไปเรื่อยๆ อีกคนนึงก็จะเข้ามหาลัยแล้ว เราเป็น แม่เนาะ เราต้อง อยากให้ลูกสบายนะเพื่อนๆ จริงไหมทุกคน ถ้า เรียนไม่สูงเหมือนอย่างเนี่ยก็ต้องทำงานอย่างนี้แหละเพื่อนๆไม่ได้ไปอยู่ห้องแอร์หรอก ต้องทำงานตากแดดตากลมอย่างนี้แหละ บางทีก็ อยู่หน้าไฟเนาะร้อนก็ร้อนแต่เราต้องทนเอาบางทีลูกค้าก็ยังถามนะว่าทำไมทนได้ ทนไม่ได้ยังไงนะเนาะหน้าที่ของเรานะเพื่อนๆนี่ ดินก็แข็งแข็งแล้วเพื่อนๆแต่ก่อนนี้เราก็ยังไม่ได้ทำเนาะช่วงที่หมดฝนใหม่ๆนี่ตอนนี้ดินเขาก็เริ่มแห้งเริ่มกล้ามแล้ว ก็แข็งๆนิดนึง ทำไปวันละเล็กละน้อยวันละแปลงสองแปลงสามแปลงนี้ก็เดี๋ยวได้เยอะเองแหละตอนนี้เราได้ประมาณเจ็ดแปลงแล้วแหละ ก็ต้องลุ้นตอนที่เขางอกอีกรอบนึงแหละ ได้ผลผลิตหรือเปล่าส่วนน้ำนี่เราน่าจะเดินสปริงเกอร์นะเพื่อนๆว่าเราไม่มีเวลารดหรอก แต่รดก็ทำ ปลาหมึกไปขายตลาดไม่ทันแน่ๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า จะได้ผลผลิตดีหรือเปล่า แต่ก่อนนั้นเราก็เคยปลูกนะเพื่อนๆเราปลูกที่ทุ่งนา ก่อนที่เรามาจะมาย่างปลาหมึกขายเนี่ยเราก็ ทำอาชีพนี้ส่งตลาดเช้าด้วยแหละ เห็ดฟางนี่เราก็เคยมาแล้ว เราทำมาหลายอย่างแล้วนะเพื่อนๆเลี้ยงจิ้งหรีดเราก็เคยทำมาแล้วแต่เลี้ยงจิ้งหรีดนี่เหรอจิ้งหรีดนี่ ได้ผลผลิตดีแหละแต่เราไม่มีเวลาที่จะเอาไปขายเพื่อนๆเขาขายมานานๆเขาเขาก็ตายเนาะเหลือแต่ตัวผู้อะตัวเมียหายหมด นี่เราก็ต้องเริ่มอาชีพเก่าของเราซะแล้วแหละเพื่อนๆ เหนื่อยเหมือนกันนะแดดก็แดดดินก็แข็ง ก็ได้หลายแปลงแล้วนะคะเดี๋ยวรอสองสามวันเรา ค่อยเพาะปลูกกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะขุดไปเรื่อยๆนะคะเราจะปลูกแปลงผักไปเรื่อยๆ ตรงนี้เราจะปลูกมะเขือเทศนะเพื่อนๆตรงนี้ที่ตรงนี้ไม่ให้ว่างเลย ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพื่อนๆ เราก็ทำมาได้หลายแปลงแล้วแหละตอนนี้ น่าจะ เก็บแปลงแล้วนะเพื่อนๆ แปลงผักของเรา เดี๋ยวเราจะไปขายพร้อมกับปลาหมึกของเรานะเพื่อนๆ ช่วงนี้ดินก็ หมดฝนแล้วนะดินพอดีกำลังปลูกเลย แต่ก่อนนี้เราก็ปลูกนะปลูกที่ทุ่งนาบ้างปลูกที่นี่บ้างนะก่อนที่เราจะมาทำปลาหมึกขายนะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆอาชีพ เกษตรกรอาชีพที่ปลูกผักทำอะไรนี่ก็ต้องใช้ แรงงานเนาะต้องใช้กำลัง ต้องทน แดดทนร้อนนะ แต่ก่อนนี้ไปอยู่กรุงเทพกลับมาใหม่ๆเนี่ย เกี่ยวข้าวได้นิดเดียวก็จะเป็นลม ถอนกล้าดำนานี่ไม่ทนเพื่อนๆ ไปรับจ้างกับเขา ตอนเที่ยง บ่ายโมงถึงขึ้นกินข้าวเนาะเราก็มองซ้ายมองขวาแหละกลัวจะเป็นลม แต่ทุกวันนี้ก็เก่งกว่าเก่าเลยเพื่อนๆ เริ่มจะชินแล้วแหละเพราะว่าสุขภาพของเราก็ ไม่รู้เป็นไงเนาะก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะเพื่อนชอบเป็นลมตอนเด็กๆนี่ก็เป็นลม แต่ก่อนนี้ยิ่งไม่มีรถ รับส่งเนาะ เดินมานี่เป็นลมครึ่งทางก็มีเพื่อน มาไม่ถึงบ้าน <sighs> เหนื่อย เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามตอนที่ เรา ปลูกแล้วก็สวยงามแค่ไหนจะได้ผลผลิตหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันไปนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อน บรรยากาศนี่มีแดดด้วยวันนี้ลมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า